ต้องมีโนวัน
ต้องชนะสักตาสิ
ไอเปอร์โนวันแน่นอนโอ้โหกูแพ้เลยดีกว่าด่านเนี้ย
โอ้โห
<laughs>
เกิดกับใครเนี่ยใครอยู่ข้างบ้าน
ด่านใหม่เลย
อยู่ในห้องอ่ะเกิดในห้อง
อ๋อนี่ด่านใหม่ใช่
เกิดในห้องเหมือนกันซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ ตัวใหม่แน่เลย
เอออย่าบอกนะว่าเปอร์เอาตัวใหม่มาเล่นอ่ะ
<laughs> มันบอกไม่มีไหมอ่ะไม่ต้อง
เอ้ยไม่ Nurse
มีเนิร์ด
ซื้อ
Nurse Nurse Nurse
เนิร์ดเนิร์ด
อ๋อเดี๋ยวได้
อุ้ยโทษ
อ้าว
ด่านนี้น่าจะยากอยู่
โทษโทษ
อันนี้ก็เฮียอยู่อ่ะ ถือว่าเป็นโอกาสเดินสำรวจด่านใหม่แล้วกันวะกูยังไม่เคยเล่นเลย มันเช็คตามเครื่องนะถ้ามึงยังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งปั่นก็ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แมวเด้งแมวเด้งแมวเด้ง อุ้ยโทษ ไหนวะ
มีแฮกโหลด
โอ้โหโทเทมด่านนี้หาอย่างยากไอ้สัส
ของไว
โดนโดนโดน
เอาไปแล้วดูไปแล้ว
หลุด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  เฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดมันอยู่ จุกอยู่ห้องโถง
ใครล้มไม้เปล่าเมื่อกี้
ไม่ล้ม จุกอยู่จุกอยู่ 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 ทั้งวันทั้งวัน ทั้งวัน
จุกอยู่จุกอยู่
<laughs>
อ้าวเฮ้ย ลมไม้ไม่ได้
เครื่องหนึ่งเครื่อง
ลมไม้ไม่ได้
เปเปอร์ใส่ add-on โกงห้าม
เออ add-on ห้ามล้มไม้
เออไอ้เหี้ยเอ้ยแย่
โดนแขวนชั้นสอง ระวังระวัง ระวังระวังระวังแป๊บนึงแป๊บนึง แอบออกแอบก่อนโอเคไป
คอนระฆังวะ
เสียง
แล้วไป
เอ้ยไป
เหี้ยอะไรวะ
แล้วไปแล้ว
แล้วไปแล้ว
ออดออดเปลี่ยนคาบไงเปลี่ยนคาบ
คืออะไรวะ
ฮิวเลยฮิวฮิวฮิว
เหมือนมาหากูเลย
เปลี่ยนคาบไงเปลี่ยนคาบ คาบต่อไปแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยกลับมาปะเนี่ย
มาแล้วอ่ะ
กลับมากลับมาฮันเดอร์
เอา
ซ้ำอ่ะเปเปอร์ซ้ำฆาตกรซ้ำ
กูมี Borrowed Time
เฮ้ยเอาฮันเดอร์เอาฮันเดอร์
เชี่ย ไม้อยู่ในห้องหมดเลยนี่หว่า
ทีเลยเหรอ วิ่งกี่ทีเนี่ยฮะ
ฮะ
ไม้อยู่ในห้องหมดเลยนี่หว่ากูเพิ่งรู้กูก็ว่าไม้มันอยู่ไหนกันหมด
ใช่ใช่ต้องเล่นในห้องไงต้องจุกในห้อง
โทเทมไฟยังไม่เจอเลยเฮียเจอโทเทมขาว
หิวป่ะหิวป่ะหิวป่ะ
ไม่
แทน
เจ็บกูไม่ได้
แทนข้ามหน้าต่างข้ามหน้าต่างข้ามหน้าต่าง
มาปั่นนะเพื่อนมา
ทั้งวันทั้งวันเลย
ป่าฮิวก่อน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 
เฮ้ย ไม่ทั้งวันละ
ลุมโซมลุมโซม
โทษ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 เพื่อน ทางนี้ก็ได้เออ
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยลุมลุมลุม
สวยเพื่อน ปั่นเลยปั่นสามปั่นสามเปิด
ยังอยู่ยังอยู่
ตาไล่ไม่ทันหรอก ยังอยู่ยังอยู่ทั้งวันทั้งวันทั้งวันทันเดอร์ทั้งวัน
เมื่อกี้ลมไม้ไม่ได้ไม่งั้นอะตัน Nurse แล้วได้ 1,000
น่าจะใกล้แล้วน่าจะใกล้ตายแล้ว
อะไรนะ
แมวเด้งแมวเด้ง
โอ้โหตียากเลยหนึ่งที
ใครปั่นอยู่ปะมีใครปั่นอยู่ปะ
กู
มาปั่นกันมึงปั่นกันอยู่เครื่องเดียวเว้ยกูแยกไปอีกเครื่องดีกว่า งั้นเดี๋ยวจบ
เดี๋ยวไปจู้เอง
พวกมึงปั่นชั้นหนึ่งหมดเลยใช่ปะตะเกีย
ใช่ใช่กูปั่นชั้นหนึ่งกูปั่นชั้นหนึ่ง
โอเคไปปั่น เดี๋ยวกูไปปั่นชั้นสองให้
ที่เขา ปิงติดอ่ะ เขาอ่อนให้
เฮ้ย เป็นหนึ่งกูจะดูเทมไฟก่อนอยู่นี่ปะวะ
ใครไล่ใครอยู่อ่ะไล่ใครอยู่
ไม่ได้อยู่
โอ้ยโอ้ยเดินติดเดินติด เหลือเครื่องสุดท้าย
กูปั่นอยู่ชั้นสองห้องแรกเลยห้องขวา
เดี๋ยวลงห้องวีแป๊บนึงหาของก่อนเมื่อกี้กล่องใช้หมดแหละ เฮ้ย Nurse ยังไม่แขวนใครเลยนั่นน่ะ
ไข่หายไปแล้วไง
ยังไม่โดนยังไม่โดนเอ้ยเออโดนแล้ว รอบเดียว
ชั้นสองไหนวะปัด
เออเมื่อกี้หลุดฮุกได้ไม่ได้ใช้เวน
มันจะมีมุมหนึ่งอะที่มันเป็นบันไดขึ้นมาได้อะคือขึ้นได้ทางเดียวด้วยไอ้เหี้ยแบบเหี้ยจัด
Nurse ได้ใครอยู่อยู่กับใคร
ๆหาคนอยู่มันอยู่กับกู
เขาไม่พิงแล้วอ่ะเขาเดินตีเลยอ่ะ
<laughs> สายเดินเหรอ
ของงอนแล้วอ่ะเดินไปแล้วอ่ะไปแล้ว
ใครบรรลมมาตรงนี้วะ
เขาไปแล้วนะ
ไม่รู้ยังไม่ได้ล้มเลย
กูแน่เลย
เขาไปไหนกันไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวจู๊กให้เดี๋ยวจู๊กให้
อยู่กับกู
อ้าว
ตอนนี้บิงติดตลอดเลย
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
อยู่ข้างบนชั้นสองอะ
ไม่รู้อ่ะอยู่
โอ้แม้ตรงนี้เล่นไม่ได้แล้วเนี่ยแม้ตรงกลางนี่ทึบหมดเลยอะ สำรวจ map สำรวจ
อันนี้แหกป่ะเมื่อกี้แหกป่ะ
map ใช่ใช่ใช่เดินสำรวจอยู่ไง
ตรง
แม้ตรงกลางอะทึบหมดเลยอะดูดิ จูโคตรยากอะ
เออ ถ้าตอนแรก
ไม่มีเครื่องเหรอ
มีชั้นสอง
เออหาไม่เจอ
ข้างล่างปั่นหมดแล้วไง เอ้ยข้างหน้ามึงอย่าวังกำลังมีคนมา มีไอ้เน็ต
อ้าวพี่
หน้าไหน
ไอ้เนิร์ดมา
บูม
<laughs> ไอ้เนิร์ดนี่หมายถึงว่าหน้าเด้อ
เอา
แทนได้มา
ไหนอะ
ไหนวะ
อ้าวหายไปแล้ว
อยู่กับกูอยู่ตรงนู้นอยู่นู้น
อ้าวขอบิงติดอีกแล้วอะ
เขา มันไม่เคยเล่นเนิร์ดอะ
มาแล้ว
แมทเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยโดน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 
ไปชั้นสองอยู่ไหนวะชั้นสอง
อ้าวมันไปไหนแล้ววะ
ด่านโคตรตรง
อยู่กูอยู่กู
ใครคิว
ไปขึ้นไป ตามหลังมึงอยู่ไอ้บูม ยิงไปก่อน
อ้าว
ที่วะ
อยู่กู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 
โอ้เยี่ยมเลย
โอ้ยโดนโดนโด น
เอ้ยหรือมันเข้าได้สองฝั่งวะ ห้อง ใช่ไหม
กูงงแบบมากเลยตอนนี้
มาเร็ว
อยู่ใครวะหลุดไปยังอะ
อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
มาหลุดล้อ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
หลุดแล้ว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  หลุด
ดูหลังให้ดูหลังให้
เสร็จพอดี
Nurse No One
สงสัย
1,000,000%
เอามาแก้เกม แล้วโหโทเทมหาอย่างยากอะ
ใช่เปิดแก้เกมกู
เฮ้ยมีคน
กูยังไม่เจอโทเทมสักอันเลย
โอ้โหแล้วอยู่กองกันหมดเลยเนี่ย
ไม่ฮิวอ่ะ
yes
ไม่เป็นไร Nurse No One
เขามานะเขามาเครื่องนะ
เดี๋ยวไม่ใช่
ไหน หีบอกฉัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามัน No One ก็
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนอะ เอ้ยโอ้โห
อยู่กับแม่นะ
ไล่แทนไล่แทนไล่แทน
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
ประตูดีกว่า
ประตูอยู่ไหน
จุกอยู่จุกอยู่เปิดประตูอ้าวประตูนี้ยังไม่เปิด
เปิดประตูนึงเปิดอยู่
ประตู
เอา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 เนิร์ด
ประตูไหนอะประตูอยู่ไหนอะอ๋ออีกฝั่งหนึ่งฮะ
กูจูอยู่กูจูอยู่กูจูอยู่จูอยู่จูอยู่
โอเคระวัง no wonder
ประตูนึง 99 แล้ว
นี่ไงประตูไง
อ้าวหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เจอแล้วเหรอ
99แล้ว99เอ้าโอ้โหติดติดติด
ฆาตกรบีบฆาตกรบีบ
เปิดแกงกู
แทนกูอยู่นี่กูอยู่ข้างหลังมึง
อ้าวออกไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่กูแอบอยู่มึงดูกูแอบ
ไม่มีโนวัน
ไม่โดนนี่กูแอบอยู่ไม่รู้หรอกอยู่ไหน แล้วไอ้ภูมิเห็น